สวัสดีค่ะ พี่กันสวนเห็ดกรรณิกานะคะ ห่างหายจากการทำคลิปไปนานเนาะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูโรงหูหนูโรงใหม่นะคะ ที่กำลังออกดอกนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ หูหนูแผงซ้ายมือกับขวามือค่ะ ซ้ายมือเนี่ยกรีดไปเมื่อประมาณวันที่ ห้า เมษายนนะคะ วันนี้ประมาณวันที่ ยี่สิบ ก็ ราวๆสิบห้าวัน ตรงก้นก็จะออกแล้วก็โตก่อนค่ะ ส่วนด้านข้างก็ เพิ่งจะเริ่มเริ่มออกเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ด้านข้างก็เพิ่งจะเริ่มออก แต่ก้นก็ออกไปเยอะละ บางช่อก็มีโตแล้วนะคะ นะคะ อันนี้ก็เริ่มโตละเนาะ ก้นก็จะออกก่อน แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก้นออกก่อนแล้วด้านข้างก็จะเริ่มออก อันนี้มัน อันนี้ก็ออกด้านข้าง เนี่ยค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็กรีดทีหลังนะคะ กรีดประมาณห่างกันประมาณอยู่ห้าวันนะคะ ก็เริ่มขึ้นปริงแล้วเหมือนกันเนี่ยค่ะ นะคะ ก็จะออกที่ ก้นก่อน ที่ก้นน่ะไม่พลาดสักแผลละค่ะ เวลากรีดนะคะ ยังไงก็ออกทุกแผลนะคะ แถวหนึ่งเนี่ยของพี่น่าจะจุอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย นะคะ ทั้งหมดเนี่ยโรงเนี่ยมีอยู่ สี่ สี่แถวนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ก้อนนะคะ นะคะ ก็จะออก เดี๋ยวไปดูที่สว่างๆเนาะนะคะ นะคะ นะคะ มันก็จะออกประมาณนี้นะคะ จะกรีดเฉียงกรีดตรง มันก็ออกเหมือนกันค่ะ นะคะ ส่วนแต่อันนี้ออกข้างละเนาะนะคะ อ่ะ อันนี้ก็มีเริ่ม เริ่มมีข้างละ นะคะ ไม่พลาดสักแผลค่ะ ออกทุกแผล ถ้าเป็นก้นยังไงก็ออก อ่ะ ปึ๊บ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 อ่ะค่ะ นะคะ นี่ค่ะ อืม แล้วเดี๋ยวไปดูอีกแถวหนึ่งนะคะ แถวหนึ่งนี่ก็ กรีดห่างจากแถวเมื่อกี้ไปประมาณอีกห้า ห้าวันถึงอาทิตย์หนึ่ง เริ่มขึ้นปิงละเนี่ยค่ะ นะคะ เริ่มขึ้นปิงละ อันนี้ พอเริ่มขึ้นปิงเราก็เริ่มให้น้ำแล้วนะคะ อันนี้ก็เริ่มละ นะคะ นะคะ ฝั่งนี้ก็ เริ่มขึ้น อ่า เริ่มขึ้น เริ่มโตนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็เริ่มขึ้นนะคะ ไป ก็วันนี้พี่มาให้น้ำนะคะ ก็เลยมีโอกาสได้ทำคลิปให้พวกเราดูนะคะ งั้นวันนี้พี่กันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูใหม่ สวัสดีค่ะ